ชื่อเรื่อง ตะเกียงวิเศษ ในวันหนึ่ง เบนผู้ชื่นชอบในการสะสมของแปลก เขาได้เดินทางไปร้านขายของเก่า เพื่อซื้อของเก่ามาสะสมไว้ และเบนหนุ่มที่ชื่นชอบของแปลก เดินเข้าไปในร้านขายของเก่าที่ดูรกร้าง เขาได้คุยกับเจ้าของร้านซึ่งเป็นชายชราคนหนึ่ง
ลุง มีอะไรน่าสนใจไหม ของที่มันมีเรื่องเล่าเจ๋งๆ อะไรเงี้ย มีปะ
ก็มีนะ แต่แกกล้ารับผิดชอบไหมล่ะ
ชายชราหยิบตะเกียงทองเหลืองเก่าๆขึ้นมา มันมีรอยขีดข่วน เหมือนผ่านการใช้งานมานานแล้ว
นี่คือตะเกียงวิเศษ ขอพรได้สามข้อ แต่จำไว้ให้ดี อย่าขอพรที่ผิดธรรมชาติ
<laughs> เฮ้ย จริงเหรอลุง งั้นขายให้ผมเลย
เบนรีบจ่ายเงินและถือตะเกียงกลับบ้านด้วยความดีใจ เขาลองถูมันเล่นๆ แบบในนิทาน แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย โถโถ อะไรเนี่ย ก็แค่ของเก่าธรรมดา โดนหลอกแล้วเรา เฮ้ย
แต่จู่ๆ ในคืนนั้น ขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่ในห้อง จู่ๆ ก็มีเสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นในความมืด ว่า
เจ้าต้องการอะไร
เบนสะดุ้งตื่นขึ้น และพบว่าตะเกียงกำลังเปล่งแสงสีทองอ่อนๆออกมา และมีเงาของบางสิ่งที่คล้ายกับคนลอยออกมา
ข้าคือผู้พิทักษ์ตะเกียงวิเศษ เจ้าสามารถขอพรได้สามข้อ แต่จงจำไว้ เจ้าจงระวังในสิ่งที่เจ้าขอ
จริงเหรอ งั้นข้อแรกเลย ฉันขอให้รวยแบบไม่ต้องทำงานเลย
ทันใดนั้นเงินสดมากมาย ปรากฏขึ้นเต็มบ้านของเบน เขากระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ
สุดยอดเลย งั้นขอพรข้อที่สอง ฉันขอให้เป็นคนที่หล่อที่สุดในโลก
ใบหน้าของเบนเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ เขาหล่อจนกระจกแทบแตก แต่ไม่นานเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ
แต่เอ๊ะ ทำไมมันเงียบๆ แปลกๆวะ
เสียงวิญญาณ เจ้ายักษ์จินนี่ในตะเกียง ตอบกลับมาว่า
เมื่อเจ้าขอให้เป็นคนหล่อที่สุดในโลก ข้าจึงต้องทำให้คนอื่นทั้งหมดหายไป และเจ้าคือคนเดียวที่เหลืออยู่
ไม่เอา ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนี้
เบน รีบขอพรข้อสุดท้ายกับตะเกียง
ฉันขอให้ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิม
และทันใดนั้นพรข้อสุดท้ายก็เป็นจริง เบนพบว่าบ้านของเขากลับมาเหมือนเดิม เงินหายไปใบหน้าก็กลับมาเป็นเหมือนก่อน แต่ทว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไป เขาเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะในมุมมืดของบ้าน เสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
เจ้าขอให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่เหมือนเดิมของเจ้านั้น มันก็ไม่ได้หมายถึงชีวิตของเจ้า
เบนเริ่มเห็นเงาของผู้คนที่เคยอยู่ในตะเกียง พวกเขาคือผู้ที่เคยขอพรผิดพลาด เช่นเดียวกับเบน แต่ละคนมีรูปร่างบิดเบี้ยว และเต็มไปด้วยความโกรธแค้น พวกเขาค่อยๆล้อมรอบตัวเบน พร้อมกับส่งเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นเรื่อยๆ
และเจ้าคือคนต่อไป ที่จะกลายเป็นผู้พิทักษ์ตะเกียงแทนข้า
ในชั่วพริบตา เบนรู้สึกถึงแรงดึงดูดมหาศาล ร่างกายของเขาถูกดึงดูดเข้าไปในตะเกียง ทิ้งไว้เพียงเงาสีดำที่ลอยอยู่รอบๆบ้าน
ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่ไม่ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
และในวันต่อมา ชายชราในตลาดร้านขายของเก่า ยืนยิ้มอย่างมีเลสไนยขณะที่พูดกับลูกค้าคนใหม่ว่า
นี่คือตะเกียงวิเศษ สามารถขอพรได้สามข้อ หนูสนใจไหม
จริงเหรอคะลุง นี่คือตะเกียงวิเศษจริงๆเหรอ ขอพรได้สามข้อจริงนะ งั้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ งั้นหนูซื้อเลยค่ะ